นครเจ้านี้กำลังมาแรงนะครับ วันนี้มีส่งรถ อ่า แบคโฮซานี่ ขอนแก่นส่งพระธาตุพนม นำทีมโดย โดยใครล่ะ <laughs> มีรถนำด้วยนะครับ แก่นนครรถยก เจ้านี้เขาดัง ขาใหญ่ ตอนแต่เอ้ยแตนตอด แก่นนครรถยกของเรายินดีบริการนะครับ ไปทุกที่ครับ วันนี้ไป อำเภอธาตุพนม พร้อมตลอดเวลาครับ ตอนนี้ก็ หกทุ่มกว่า ยังไม่นอน เพิ่งขึ้นรถเสร็จ เดินทางต่อครับ มีรถนำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ